มาแล้วครับรถใหม่ครับ โอ้โหรถใหม่เจอฝน โอ้ย ตอนนี้ 10:19 นะครับขบวน556นะครับ วันนี้ช้าอยู่ประมาณ470นะครับ460ประมาณ400นะครับ เอ๊ะรถจอดหรือเปล่านะ น่าจะรถจอดนะเพราะว่าดูจากไฟ กับไอเสาโทรเลขเนี่ย เห็นไหมมันไม่ขยับเลยนะครับ ถ้ารถวิ่งมันจะขยับนะครับ มันอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดเลย รถน่าจะจอดนะครับ ผมก็นึกว่ารถวิ่งมาเรื่อยๆ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหวีดน่าจะจอดตรงเครื่องกั้นนะครับ ดูจากตำแหน่งเสาโทรเลขกับไฟหน้ารถนะครับ เห็นไหมมันอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับถ้ามัน รถวิ่งมามันจะเคลื่อนนะมันจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ตอนนี้ลมแรงมากนะครับมีฝุ่น PM ด้วยนะครับ เอ๊ยยังไงเนี่ย เดี๋ยวรอรถมาแล้วกันนะครับ ผมดูก่อน ว่าช้าเท่าไหร่ ตอนนี้556นี่ออก บัวใหญ่ช้า427นะครับ ผมซูมไปผมมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันขาวซะเหลือเกินไม่รู้จอดอะไรนะครับ แต่ ผมได้ยินเสียงหวีดนะครับก่อนที่ผมจะกดถ่ายอ่ะผมได้ยินเสียงหวีด แต่หวีดไม่ยาวหรอก อาจจะลงไปฉุกเฉินหรือเปล่า แล้วก็รอคาย ตอนนี้เหมือนรถเคลื่อนมานะครับเพราะว่าผมดูจากไฟนะ ไฟที่มันขยับ น่าจะเคลื่อนแล้วครับผม ไฟที่มันขยับจาก เสานะครับเสาโทรเลขอะ ใช่ไหมมันจะขยับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ427นะครับช้า เมื่อวานไอ้ชุดเมื่อวานที่มาค่ำๆนั่นแหละที่มาเย็นๆน่ะเมื่อวานน่ะ เมื่อกี้จอดนะครับ ถ้ารถสินค้าจอดอีกก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับก็ กว่าจะออกตัวได้นะกว่าจะเบรกได้อีกต่างหากกว่าจะออกตัวได้อีกต่างหาก ฝั่งนู้นนี่สีขาวๆนี่ไม่แน่ใจว่าฝุ่นหรือว่าควันนะครับ ต้นไม้ฝั่งนู้นก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ต้องไปตัดออกนะครับเนี่ย วันนี้มาเช้าเลยนะครับ10 โมง อาจจะนานหน่อยนะเพราะว่ารถมันวิ่งช้านะครับ มาแล้วโอ้ตู้ใหญ่เลยนะครับ5106ครับ ก็จะวิ่งช้าหน่อยนึงนะ โอ้ลมแรงมากนะครับ นานมากนะครับ <laughs> วิดีโอนี้นานมากเลย56จอด ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูขบวนต่อไปเลยนะครับ น่าจะเป็น76เลยนะครับ เที่ยงเลย 11:57ครับด่วน76วันนี้ ช้า13นะครับ <coughs> ช้า13พอนะครับวันนี้ครับวันนี้ มาแล้วครับ รถด่วนรถด่วน มีฝุ่นด้วยนะครับ รถหินนี่ไม่วิ่งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปจอดไว้ไหนนะครับล่าสุดมาบัวใหญ่นะครับ โอ้ลมมันพัดไปฝั่งนู้นไม่ได้ยินเสียงรถ ด่วน76ไปแล้ว รถด่วนครับรถด่วนครับ คนรอก็เปิดหวีดทักทายนะครับ ตอนนี้บ่าย 29ครับบ่าย 29ขบวน75ครับ วันนี้ช้าอยู่ 19-20 นาทีนะครับ37 องศาครับ แดดเฮ้ย สุดยอดเลยนะครับผมนึกว่าผมนั่งอยู่ข้างกองไฟเนี่ย แต่ว่ามีร่มนะครับผมมีร่มนะผมไม่ได้ยืนตากแดดนะครับเนี่ย ผมไม่ได้ยืนตากแดดนะ ถ้ายืนตากแดดนี่ไม่ได้นะครับ คือแดดร่มพอดีพอดีเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ กรุงเทพหนองคายครับ มาแล้วมาแล้ว วันนี้439อาจจะได้รถใหม่นะครับตามการคาดการณ์นะครับ แต่ตอนแรกว่าผมว่าจะไปบัวใหญ่แต่ไม่ไปแล้ว อากาศมันร้อนนะครับ มาแล้วครับด่วน75ครับ ความเร็ว100นะครับนี่ไหลลงเนินตรงนั้นนะครับตรงนั้นจะเป็นเนินนะครับ และตรงผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นลงเนินอีกทอดหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นเนินไม่ค่อยชัน แต่ตรงนั้นจะเป็นเนินชันเลยนะครับ75ครับด่วน75ครับ ความเร็ว100นะครับ โอ้1222มาอีกแล้วไปแล้ว ซิ่งมากอะ รางตรงนี้ก็วิ่งได้120นะ ไม่ใช่มันนั้นอาจจะวิ่งได้เร็วกว่านะแต่ว่าความเร็ว กำหนดเขาให้แค่120ตอนนี้คือ 4:12 นะครับ ผมออกมาถ่ายขบวน439นะครับแต่ว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก ในวันพรุ่งนี้ตอนนี้คือมีฝนตกลงมาแล้วนะครับเนี่ย ฝนตกลงมาเฉยเลยนะครับ แต่ข้างบนก็ดูโล่งๆนะแต่ว่าก็อาจจะไม่แรงนะคิดว่านะ แต่ก็อาจจะทำให้เปียกอยู่นะครับ ขบวน439นี่ตามการคาดการณ์ของผมนี่คือ น่าจะได้รถไฟใหม่มานะครับน่าจะได้รถใหม่มา สังเกตได้ว่าตอนนี้ฝนตกนะครับ แม่แล้วจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย อันนี้มีฝนตกลงมานะครับ แต่รถยังไม่มาเลยนะครับ ไม่คิดว่ามันจะตกแล้วเนี่ย ซื้อกันฝนก็ไม่ได้เอามา มีคนนั่งอยู่บนรางด้วยนะครับ โอ้รู้สึกว่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ทั้งลมทั้งฝนนะครับเนี่ย แต่ฟ้ามันไม่มืดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มันก็สามารถตกได้นะครับ โอ้ โอ้โห พายุมาแล้วพายุมาแล้ว อู้ดูลมดูลม ดูลมครับ โอ้โหสักนิดนึงค่อยตกไม่ได้เหรอ รถยังไม่มาเลยนะครับ รอรถมาก่อน ตอนนี้ 4:16 ครับขบวน 439 น่าจะช้าประมาณ 2 นาทีนะครับ โอ้ลมแรงมากลมแรงมากโอ้ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ฝนก็ตกอะไรเนี่ย โอ้ฝุ่นด้วย นั่งไม่ได้เลยครับฝุ่น โอ้รถคันนี้มันจะรีบไปไหนดูดิ โอ้รถไฟใหม่ครับ ตอนผมออกมานี่มันยังไม่มีลมยังไม่มีฝนยังไม่มีอะไรเลยนะครับ มันเพิ่งมามีตอนที่ผม มาถึงนี่แหละ โอ้ฝุ่นเต็มเลย มาดูรถใหม่ลุยฝนกันนะครับ <laughs> ฝนจะตกแล้ว <coughs> ไม่สิมันตกแล้วต่างหาก มันเป็นฝนพายุนะครับ โอ้มีคนลงนะครับมีคนขึ้นด้วย แม่พายุมาพอดีครับ ฝนตกแล้วนะครับตอนนี้คือฝนตกแล้วนะครับ โอ้มันมาแป๊บเดียวนะฝนนะ มาแล้วครับรถใหม่ครับ โอ้โหรถใหม่เจอฝน โอ้ย1011นะครับ รถคันแรกนะครับ มาแล้วมาแล้ว ขบวน439นะครับ ทีนี้ก็ ลุยฝนกลับบ้านนะครับ